ผมบอกว่า
นายบอกว่าอยากเล่นดอชบอลฉันเลยให้โอกาสให้นายเป็นเด็กฝึกคอยเก็บบอลและเรียนรู้ข้างสนาม แต่นี่มันอะไรกันลูกบอลกระจายไปทั่วสนาม
แค่เด็กฝึกอะ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยเนอะ <laughs> ไม่ได้เรื่องอะ <laughs> เด็กฝึกเนอะ
อยากฝึกต่อไหม นายอยากให้ฉันเก็บบอลเองหรือไง
เอ้ยไม่ฮะ สู้เขาจีจีสู้เขาจีจีสู้เขาจีจีสู้เขาสู้เขาจีจีสู้เขาสู้เขา
หลบไปหน่อยเจ้าเด็กฝึก
ฮะ
เล่นดอทบอลโดยไม่มีวิญญาณก็แค่เรื่องเพ้อฝัน เก็บบอลไปเหอะเจ้าเด็กฝึก
นาย
อะไรล่ะไม่พอใจเหรอ ไปเก็บสิเด็กฝึกฮ่า รับบอลไม่ได้สินะฮะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ว้าวโอ้โห
รอก่อนพวกนายจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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 โอ้
พวกนายทำอะไรกันฝึกเสร็จแล้วหรือยัง
เร็วเร็ว
มองอะไรอยู่ไปเก็บบอลเดี๋ยวนี้
โอ้ย
วันนี้จะมีมืออาชีพเข้ามาคัดตัวพวกเขาจะวัดระดับวิญญาณของพวกนายนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เข้าร่วมทีมอาชีพมาสู้กันทุกคน
คัดตัวงั้นเหรอ
มาแล้วต้อนรับพวกเขากัน
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ว้าวไทแรนโนซอรัส
ของฉันเป็นกิ้งก่าได้ไงอ่ะ
เออ
เขาอัญเชิญวิญญาณไม่ได้
เขาอัญเชิญวิญญาณไม่ได้
เขาไม่คู่ควรกับดอชบอล
<laughs> อืม
ในที่สุดฉันก็เจอนายจนได้
ลุงเหรอ ลุงนี่เอง คุณเข้ามาได้ยังไงอะ